อ่าสวัสดีนะครับผมนักเรียนทุกคนนะฮะอ่า อันนี้เป็นหัวข้อนะครับในวิชา ESC ห้าสองห้า นะฮะหรือว่า The Industrial Revolution นะครับผมเป็นหัวข้อ แรกและหัวข้อเดียวของอาจารย์เนาะที่จะได้สอนนะฮะชื่อหัวข้อก็คือแนวคิดตลาดเสรีและทุนนิยมนะฮะหรือว่า Free Market Theory ฮะทฤษฎีว่าด้วยเรื่องของตลาดเสรี Free Market นะฮะเราจะไปดูกันว่าเอ๊ะและแนวคิดตลาดเสรีคือแนวคิดอะไรและมีความสำคัญอย่างไรเนาะ นะฮะ ในเทอมสองนะครับผมในธีมลักษณะของ story ของม ห้า เทอมสองของเราก็จะเป็นในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ปะฮะก็ประมาณศตวรรษที่ สิบเจ็ด ศตวรรษที่ สิบแปด นะครับผมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมากๆในแง่ของระบบเศรษฐกิจนะฮะการเปลี่ยนแปลงทางความคิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองที่มันเกิดขึ้น แน่นอนว่าถ้าเราได้เรียนหัวข้ออ่า liberalism นะฮะ อ่าเสรีนิยมนะครับผม นะฮะแล้วก็ imperialism จักรวรรดินิยมกับของอาจารย์เปิ้ลเราก็จะเห็นภาพในแง่ของการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองความต้องการความ need ความเป็นเสรีต่างๆที่มันเกิดขึ้นในยุโรปนะครับผมณขณะนั้นนะฮะไม่เพียงแค่ด้านการเมืองฮะแต่ในแง่ของเศรษฐกิจแง่ของสังคมมันก็ต้องการความเสรีในเรื่องของการลดการผูกขาดจากรัฐบาลต่างๆนะครับผมซึ่งรัฐบาลณขณะนั้นก็คืออิทธิพลของกลุ่มสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่เรืองอำนาจในยุโรปนะฮะในยุคตั้งแต่หลังยุคของ เรเนซองส์เป็นต้นมานะครับผมเกิดการล่าอาณานิคมต่างๆเกิดการผูกขาดทางการค้าผูกขาดของกลุ่มพ่อค้านักธุรกิจที่มีอำนาจในการ support ในกลุ่มราชวงศ์ของยุโรปณขณะนั้นแต่ในขณะเดียวกันในภาคของประชาชนในภาคของประชาชนคนธรรมดาเนี่ยฮะมันก็กลายเป็นว่าถูก ขูดรีดภาษีหรือว่าได้รับเอฟเฟกต์จากการเรืองอำนาจของยุคสมบูรณาญาสิทธิราชนะฮะมันก็เลยเกิดแนวคิดต่างๆในการที่จะต่อต้านวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมในแง่ของการเมืองในแง่ของเศรษฐกิจในแง่ของสิทธิ ของมนุษย์นะครับผมโดยประมาณนี้นะครับผม โอเคฮะอันนี้ก็จะเป็น keyword สำคัญนะฮะที่อาจารย์จะพูดถึงในวันนี้นะครับผมก็จะหลักๆก็จะเป็นในแง่ของพื้นฐานทางด้านเศรษฐศาสตร์ยุคคลาสสิกนะ อ่า มาทำความเข้าใจคำว่า free market ก่อนนะฮะหรือว่าตลาดเสรีนะฮะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย free market หรือว่าตลาดเสรีถือว่าเป็นคำที่ค่อนข้างทันสมัยในยุคปัจจุบัน ไม่เชิงนะฮะ <laughs> มันมีมานานแล้วนะฮะในเรื่องของแนวคิด free market ประมาณศตวรรษที่ สิบแปด นะฮะหรือว่าในยุคนี้นะครับผมไอแนวคิดเหล่านี้ฮะนักคิดนักเศรษฐศาสตร์ที่คิดนะฮะก็จะเป็นบุคคลดังๆ ที่มีชื่อเสียงนะฮะที่เรามักจะรู้จักกันเช่นอดัมสมิธนะฮะแล้วก็เดวิดริคาโดนะครับผม โอเคเราก็มาดูกันนะว่าลักษณะของ free market economy มันเป็นแบบไหนนะฮะอ่าอย่างภาพแรกนะฮะก็จะเป็น the profit motive นะฮะอ่าเรื่องของการเคลื่อนไหวของเงินทุนต่างๆนะฮะมันจะค่อนข้างสะดวกไปได้ง่ายนะครับผมอ่า minimal government intervention ความสำคัญก็คือลดบทบาทการแทรกแซงจากส่วนกลางหรือว่ารัฐบาลลงนะฮะในการจัดเก็บภาษีอ่าให้น้อยลงหน่อย หรือว่าการที่จะลดการผูกขาดโดยกลุ่มพ่อค้า ที่ค่อนข้างมีอำนาจทุนนิยมนะนะฮะ ต่อไปฮะ competitive นะฮะ competition ก็คือการแข่งขันนะครับผมแน่นอน free market ทำให้เกิดการแข่งขันที่สูงขึ้น เนื่องจากผู้เล่น actor ในตลาดมันเพิ่มมากขึ้นใช่ปะฮะมันก็เกิดย่อมให้เกิดการแข่งขัน เมื่อการแข่งขันปุ๊บมันก็จะส่งผลให้เกิด adaptability หรือว่าการปรับตัวนะฮะการปรับตัวการปรับเปลี่ยนการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อเพิ่มผลผลิตนะฮะในขณะเดียวกันก็เพิ่มผลกำไรที่มากขึ้นประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะอันนี้ความหมายของตลาดเสรี มันคือตลาดในอุดมคติใน ideal นะครับผม <laughs> ในการตัดสินใจกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะฮะแลกเปลี่ยนสินค้าเงินตราและบริการนะฮะด้วยความสมัครใจไม่มีการบีบบังคับหรือลักทรัพย์แต่อย่างใดนะฮะ ราคามักจะถูกควบคุมโดยผู้ผลิตและผู้บริโภคนะฮะ demand supply ตามระดับกลไกของตลาดนะฮะถ้าผู้ผลิตมากผู้บริโภคน้อยนะฮะก็ทำให้อะไรฮะสินค้าราคาถูก ใช่ป่ะฮะอ่าผู้ผลิตมากแข่งขันกันเองนะฮะถ้าผู้บริโภคเยอะฮะแต่ผู้ผลิตได้น้อยนะฮะก็ทำให้ เฮ้ยสินค้าราคาแพงสิฮะผู้ผลิตเป็นผู้กำหนดนะฮะในเมื่อมี demand มันสูงจากผู้บริโภคแล้วนะฮะ อันที่สองฮะรัฐบาลไม่แทรกแซงหรือควบคุมนะฮะก่อให้เกิดการแข่งขันและเกิดการปรับตัวขึ้นโดยประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะอันนี้คือ definition นะฮะ Free market ก็คือ where buyer and seller can make the deal they wish to make without any interference except by the force of demand นะครับผมก็คือ ที่ที่ผู้ซื้อและผู้ขายมาทำข้อตกลงกันนะฮะโดยปราศจากการแทรกแซงนะฮะหรือว่าการบีบบังคับแต่อย่างใดนะฮะเนี่ยฮะนี่ก็คือพื้นฐานของ free market ที่แท้จริงนะครับผมราคาถูกกำหนดโดย demand และ supply มาปะกัน นะครับผมรายละเอียด demand supply เดี๋ยวอาจารย์ไปลงรายละเอียดในเศรษฐศาสตร์เนาะนะฮะอันนี้วันนี้จะเน้น theory เน้นพื้นฐานว่าเออนี่แหละอันนี้ถือว่าเป็น fundamental เป็นพื้นฐานสำคัญในการทำความเข้าใจเศรษฐศาสตร์นะครับอ่าประมาณนี้ demand ถูกกำหนดโดยผู้บริโภคก็คือความต้องการของผู้บริโภคนะฮะ supply ถูกกำหนดโดยหน่วยการผลิต firm นะฮะก็คือผู้ขายนั่นเองนะฮะ ผู้ขายต้องการขายมากและราคาสูงอ่าส่วนผู้ซื้อต้องการซื้อมากในราคาที่ต่ำแต่ถ้าราคาสูงก็ต้องการซื้อน้อย <laughs> นะครับผมไม่แตกต่างฮะไม่แปลกนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นสองส่วนนี้มีทิศทางที่สวนกันจึงเกิดเป็นกลไกตลาดขึ้นนั่นเองหลายๆคนอาจจะเคยเรียนฮะจุดอ่า D กับจุด S demand supply มาตัดกันทำให้เกิดจุด E นะฮะหรือว่าจุดดุลยภาพนั่นเองนะครับอ่า โอเค ภาพต่อไปเป็นภาพนะฮะ เรื่องของอ่าการที่มี government interference นะฮะ การควบคุมฮะจากรัฐบาลนะฮะเป็นภาพนะอันนี้ก็คือเป็นไอเดียนะฮะศตวรรษที่สิบแปดนะครับผม ประมาณนี้ นะอันนี้ฮะกลไกตลาดนะครับกลไกตลาดคือภาวะการการเปลี่ยนแปลงในระดับราคาสินค้าและบริการอันเกิดจากแรงผลักดันของอุปสงค์และอุปทานนะฮะเรามาดูภาพของ กราฟของ demand นะครับ นี่ไงฮะซ้ายบนนะฮะ ราคาและปริมาณ price and quantity นะครับผม กราฟของ demand นะ D dog นะฮะอาจารย์เขียนว่า D dog นะฮะ price กับ demand มันจะแปรผกผันกันนะครับก็แสดงว่าถ้าราคาสินค้าสูงนะฮะปริมาณที่ จะซื้อได้ก็ต่ำนะฮะแต่ถ้าปริมาณ มันสูงแสดงว่าราคามันต่ำนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ราคาราคาสูงซื้อได้น้อยราคาแพงเออราคาต่ำซื้อได้เยอะเบอร์ <laughs> นะฮะในแง่ของผู้ขายฮะจะไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันนะฮะก็คือ อ่า price กับ quantity นะฮะไปใน ทิศทางเดียวกันก็คือแปรผันตามกันในแง่ของผู้ขายก็อยากขายในราคาที่สูงในปริมาณที่มากใช่ปะฮะแต่เมื่อไหร่ที่ราคาตลาดมันต่ำลงเนี่ย นี่ก็ไม่ค่อยอยากขายเพราะว่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะยิ่งขายก็อาจจะยิ่งทำให้กำไรน้อยหรือบางคนก็อาจจะขาดทุนนะครับผมโดยประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นความต้องการที่ไม่ตรงกันนะฮะเพราะความต้องการเราไม่ตรงกันไม่เกี่ยว <laughs> นะฮะ โอเค นะฮะ อ่า background ของ free market นะฮะอ่ามันจะเกิดขึ้นหลักๆในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะฮะเนื่องจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยในภาพใหญ่ของเศรษฐกิจนะฮะมันเกิดการขยายตัวของเศรษฐกิจใช่ปะฮะมีการผลิตสินค้าที่ ใช้ระยะเวลาน้อยลงนะฮะแล้วก็มี productivity ที่สูงขึ้น นะครับผมในขณะเดียวกันก็เกิดการจ้างงานคนกลายเป็นทำงานในอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นเกิดการจ้างงานที่เพิ่มมากขึ้นคนก็ย้ายจากภาคเกษตรกรรมในชนบทฮะเข้ามาอยู่ในเมืองนะฮะเกิดการจ้างงานเกิด วิถีชีวิตความเป็นเมืองความเป็น urbanization ขึ้นนะฮะเกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานนะครับผมอันนี้อันนี้อาจจะเป็นภาพภาพในลักษณะที่เป็นอาจจะเป็นผลดีก็ได้นะอ่าไม่เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจแต่ถ้าเป็นแบบในแง่ของ negative หน่อยก็อาจจะแบบว่าเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดชุมชนแออัดเกิดการลดอ่าคือไงฮะลดความเป็นมนุษย์ลดทอนความเป็นมนุษย์ลงอะไรประมาณนี้เช่นการใช้แรงงานเด็กอะไรต่างๆนะครับผม อืม ประมาณนี้เนาะโอเคซึ่งไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆฮะก็ เกิดขึ้นนะฮะเขาก็มีพยายามแนวคิด ที่มันเป็นแบบว่า liberal จ๋าเนี่ยเขาก็จะมักว่าเฮ้ย คุณควรให้ความสำคัญในเรื่องของแรงงานด้วยนะไม่ใช่ให้ความสำคัญแค่ในแง่ของผลดีทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าผลดีในแง่ของ เจ้าของทุนนะฮะแต่คนที่เป็นแรงงานคนที่เป็น labor ควรได้รับประโยชน์ด้วยนะครับผมเนี่ยแหละฮะก็เลยกลายเป็นสวัสดิภาพสวัสดิการแรงงานเกิดขึ้นในตอนหลังแล้วก็พัฒนากลายเป็นแนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์ต่างๆแล้วก็กลายเป็นที่มาของ คอมมิวนิสต์ในระยะหลังในยุคของการปฏิวัติรัสเซียนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นภาพเลเวลที่มันไต่ระดับขึ้นมาเนาะจากในเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะฮะที่มันเกิดขึ้นโดยประมาณนี้นะฮะ นี่แหละครับผม ต่อไปฮะแนวคิดพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์นะฮะที่สำคัญนะว่าเฮ้ยเราต้องทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะฮะถึงจะเข้าใจอ๋อ ว่า แนวคิดพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ย มันจำเป็นต้องมีหลักคิด เหล่านี้นะครับว่าอันนี้แหละถือว่าเป็นข้อหลักในการทำความเข้าใจคนในการทำความเข้าใจลักษณะทางเศรษฐกิจ ในยุคสมัยนั้นนะฮะ อันแรกฮะเสรีภาพทางเศรษฐกิจ economic freedom ดูจากภาพนะฮะ ดอลลาร์เป็นนกนะฮะ <laughs> นกคืออะไรนะฮะ นกก็คือสัญลักษณ์ของอิสระเสรีนะฮะอ่าบินออกจากกรงนะฮะแน่นอนฮะ the profit motive นะครับผมมันเคลื่อนไหวได้นะครับผม เงินไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนฮะมีแต่คนยอมรับ acceptable นะครับผมทุกคนมีเสรีภาพในการแสวงหางานตามความสามารถของตัวเองนะฮะไม่มีการบีบบังคับนะครับผมก็คือว่า ก็คือเป็น ฉัน มีศักยภาพฉันเก่งฉันสามารถ หางานที่ดีได้มีความเป็นปัจเจกมากขึ้นฮะใส่ใจความเป็นตัวเองนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ในแง่ของแค่ labor แต่ในแง่ของผู้ประกอบการก็เช่นกันนะครับ อ่า ต่อไปครับอ่า ความสนใจในผลประโยชน์ของตัวเอง self interest นะครับผมอดัมสมิธได้กล่าวว่า the individual ambitions serve the common good ก็คือว่า อ่า ambition ก็คือความทะเยอทะยานใช่ปะความทะเยอทะยานส่วนบุคคลก็ถือว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่แปลกนะก็ถือว่าเอ้ยมันก็ดีแล้วเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเลยนะฮะ เป็นเรื่องปกติฮะคนเรามักจะใส่ใจผลประโยชน์ของตัวเองอยู่เสมอก่อนที่จะเข้าสู่ผลประโยชน์ในส่วนกลางอันนี้ย่อมเป็นเรื่องจริงใช่ปะครับผม บุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้นในการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวย่อมเท่ากับถูกชักนำโดยมือที่มองไม่เห็นหรือว่า invisible hand นะฮะ มันก็จะเกิดทั้งผลดีนะครับผมผลดีต่อตัวเองผลดีต่อการผลิตคนทุกคนมีความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็นปุ๊บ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 นะครับผมมันก็ทำให้เกิดการพัฒนาตัวเองเมื่อเราอยากเก่งเราก็อยาก อ่านหนังสือเราก็มีความขยันพัฒนาตัวเองพัฒนาสิ่งต่างๆทำให้เราอาจจะได้งานที่ดีหรือว่าสร้างสิ่งดีงามเหล่านั้นให้แก่ส่วนรวมนะ ไม่รู้ว่าเป็นภาพไอเดียลหรือเปล่านะครับผมอ่าแต่มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ใช่ปะครับ เมื่อโอเคเรามีความ wealth เกิดขึ้นละมันก็ทำให้เกิดอะไรฮะเกิดการใช้จ่ายเกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะฮะเงินมันหมุนสะพัดเข้าไปเรื่อยๆใช่ปะประมาณนี้ เหมือนในแง่ของธุรกิจเราอาจจะพูดเรื่องของแง่ของการผลิตใช่ปะการผลิตการตั้งโรงงานการเป็น manufacturer ทำให้เกิดการจ้างงานเกิด employment ที่สูงขึ้น เมื่อเกิดการจ้างงานแน่นอนฮะคนก็มีรายได้อ่า เงินก็หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจรัฐบาลได้อะไรฮะได้ tax ได้ภาษี ต่างๆมากขึ้นเพื่อเอาไปพัฒนาประเทศต่างๆนี่แหละฮะมันก็ย่อมเป็นผลดีเสมอนะครับผมเมื่อ คนสนใจในประโยชน์ของตัวเองก็มีการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะฮะนี่แหละอันนี้เป็นการทำความเข้าใจพื้นฐานเศรษฐศาสตร์ ก่อนเข้าใจพื้นฐานเศรษฐศาสตร์ได้เราต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์ ด้วยนะครับผม นะไม่งั้นเราจะบอกว่าเฮ้ย เราจะผลิตอะไร ผลิตให้ใคร เออผลิตอย่างไร เราก็ไม่ได้ผลิตมั่วๆไปใช่ป่ะเราก็ต้องมี target ของเรานะเข้าใจมนุษย์เข้าใจสังคมนะครับผม ต่อไปฮะ competition การแข่งขัน นะฮะการแข่งขันก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในยุคของทุนนิยมนะฮะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญของ การเป็นตลาดเสรีเมื่อมีการแข่งขันแสดงว่าการผูกขาดมันน้อยใช่ปะฮะมีหลายๆ firm หลายๆหน่วยการผลิตเพิ่มมากขึ้นนะฮะเมื่อการแข่งขันเพิ่มมากการพัฒนา Product พัฒนาสินค้าต่างๆก็เริ่มเริ่มสูงขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะชนะคู่แข่งนะอะไรประมาณนี้ก็เลยเกิดนวัตกรรมนะฮะเหมือน iPhone นะฮะเหมือน บี บี สมัยก่อนปัจจุบันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม การดำเนินการโดยเสรีและ laissez-faire ก็คือปล่อยให้อุตสาหกรรมดำเนินไป โดยปราศจากการแทรกแซงของรัฐบาลก็คือปล่อยมันไป let it fly นะฮะปล่อยแม่งไปนะครับผมอ่าประมาณนี้อย่าไปควบคุมมากนะฮะอ่าอันนี้เป็นพื้นฐานแนวคิดของยุคเสรี นิยมนะฮะประมาณศตวรรษที่สิบแปดนะฮะแต่ถ้าใน concept ในปัจจุบันมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะนะฮะเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันมันก็มีการแทรกแซงของรัฐบาลอ่ะในรูปแบบของภาษีอะไรต่างๆในรูปแบบของบริษัทที่เรารู้จักกันในลักษณะของที่อะไรนะ อ่าพวก อะไรอ่ะเป็นพวกบริษัทที่ เขาเรียกว่ารัฐวิสาหกิจนะฮะ <laughs> กลุ่มรัฐวิสาหกิจนะรัฐบาลเข้ามาแทรกแซงน้ำประปาไฟฟ้าสนามบิน สายการบินอะไรต่างๆนะครับผมการ โทรศัพท์อะไรประมาณนี้ที่เข้ามาควบคุม บางธุรกิจเพื่อมาให้ราคามันสูงไปนะครับผมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะในแง่ของปัจจุบันที่โอเคหลายๆหน่วยธุรกิจที่เป็นรัฐวิสาหกิจเกิดขึ้นเพื่อที่จะควบคุมราคาสินค้าไม่ให้มันโดดนะครับมากเกินไปนะมันก็มีหลายรูปแบบบางทีก็อาจจะเป็น support อำนาจผูกขาดทางด้าน ทุนนิยมก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะ นะฮะสรุปนะฮะ free market นะฮะก็เป็นแนวคิดอุดมคติในศตวรรษที่สิบแปดนะฮะที่ให้เสรีแก่เอกชนนะฮะในการค้าขาย นะครับผมโดยปราศจากการแทรกแซงจากรัฐบาลนะครับผมเป็นแนวคิดเศรษฐศาสตร์การเมืองที่ให้ความสำคัญของ demand และ supply นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็เป็นแนวคิดที่สนับสนุนทำให้เกิดการค้าเสรีเกิดขึ้น โดยประมาณนะครับผม พูดง่ายๆไปนะฮะโอเคฮะต่อไปก็จะเป็นแนวคิดของนักเศรษฐศาสตร์นะฮะยุคคลาสสิกนะครับผมขอบคุณครับ